แต่งไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนให้สามีคนจีนสิ่งอย่างมากบ้านก็ต้องให้เนียบดูแลลูกและสามีก็ห้ามบกพร่อง
เยอะ บ้าน
ใครทำได้เก่งมากจ้าทำไม่ได้จริงๆจ้ะแม่จ๋าเอาแค่สบายๆดีกว่าเนาะใช้ลูกบ้าง ใช้สามีบ้าง ก็ได้มั้ง เอาไว้เวลาสามีไม่อยู่ ค่อยรับบทแม่บ้านเต็มตัวก็ได้
กล้า
แต่ก็ทำเอาแค่พอไหวแบบสบายร่างสบายจิต
แบบ
ถ้าจิตเราเห็นว่ามันรกก็แค่ทำแต่ถ้าจิตบอกว่าสะอาดแล้วก็แค่พักมาดูช่วงเย็นบ้านเราบ้างค่ะ
ก็ อ่ะ
ปกติจะยุ่งมากวันนี้กินข้าวเย็นกันป๊าป๊าก็รับบทล้างจานไปเลยเพราะว่าวันนี้ป๊าป๊าขี้เกียจอาบน้ำให้สาวน้อยเทียน่า
วัน เสร็จ เพราะ
เจเจกับพี่เปาเปากินข้าวเสร็จก็ต้องรีบขึ้นอาบน้ำเลยเกินทุ่มสี่สิบต้องเรียบร้อย
ไม่
และวันพรุ่งนี้ แต่ซึ่งเป็นวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ที่โรงเรียนอินเตอร์ของพี่เปาเปาเนี่ยเขามีงาน Harvest Day ให้ใส่ชุดประจำชาติไปตอนแรกพี่เปาเปาเขาขอชุดเมียงเมียงอยากเป็นไอ้หนุ่มคนเมียง
ตอน ใคร
แต่ใส่แล้วมันค่อยขืนไปหน่อย เลยได้เป็นหนุ่มจีนค่ะ แบบตี๋ๆแต่หน้าไทยจ๋าเตรียมชุดให้พี่เปาเปาเสร็จก็รีบมาเอาสาวน้อยเทียน่าอาบน้ำเลยแล้วต้องส่งต่อให้เจเจแต่งตัว
แบบ เตรียม เสร็จ
แม่จะได้อาบน้ำบ้าง เพราะว่าเด็กๆต้องนอนก่อนสามทุ่มก่อนนอนก็ให้เวลาคุยกันเล่นกันสักนิด
ก่อน
พอดูเวลาก็ยังไม่ถึงสามทุ่มเลยว่าเอาแม่สาวน้อยเทียน่าแปรงฟันเสร็จจะลงไปเตรียมคุกกี้ให้พี่เปาเปาไว้ก่อนเสร็จค่อยเอาขึ้นมานอนเพราะว่าพรุ่งนี้โรงเรียนพี่เปาเปาเขามีงานใช่ปะที่โรงเรียนเขาก็ให้เอาขนมไปจอยกันได้พี่เปาเปาของเรานั้นค่ะทุกคนเขาอยากใครได้หน้าอยากอวดเพื่อนว่าแม่ทำขนมเป็นแค่ทำได้เองเนาะอายเหย
เลย เตรียม เพราะว่า ปะ แต่ เขา ใคร
สูตรก็ก๊อปเขามาเหมือนกันค่ะซอฟคุกกี้ที่ทำรอบนี้น้ำก็เอาสูตรมาจากต่อตอนี่แหละค่ะก็มาปรับน้ำตาลลงนิดหน่อยไม่อย่างนั้นหวานเกินหวานแข็งปุ๊ดปุ๊ดระหว่างที่เตรียมของอยู่ป๊าป๊าก็จะพาสาวน้อยเทียน่าอ่านหนังสือรอ
และ น้ำ แต่ ไม่
ส่วนพี่เปาเปาก็นั่งวาดนั่งเขียนของเขาไปเจเจนั้นนี่ชอบเลยก็จะมาเฝ้าช่วยนิดๆหน่อยๆ
และ นาง มา
นางชอบค่ะชอบกินน้ำมาอยากให้น้องลดนอนอตอนนี้ก็ปาไปหกสิบเก้าแล้ว
แต่ พอตอน
จะทำไงดีอ่ะทุกคนเวลากินนะ
แล้วเวลา
กินเป็นดีล่ำกินเป็นดีมีความสุขปีทุกครั้งที่ได้กินของอร่อยค่ะ
แฮป
จะลดอาหารให้ก็กลัวไม่อิ่ม จะไม่ให้กินขนมเลยก็กลัวจะหน้าบูดหมดวันช่วยแนะนำน้ำหน่อยนะคะทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นสาวแล้วหลังจากที่เอาเด็กๆนอนนะคะ
ช่วย เพราะ หลัง
น้ำก็จะลงมาอบขนมค่ะ แต่ว่าเอาใส่ช่องฟิตนานไปหน่อย แข็งกึกดึก รอบนี้น้ำก็จะทำเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าจะได้เอาใส่ถุงได้ให้เด็กๆคนละถุง
แบ่ง
ในห้องน่าจะมีประมาณ สิบแปด คน รวม ที เอ กับ teacher ก็ประมาณ ยี่สิบ คน น้ำ warm เตาไว้ประมาณ สิบ นาที อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ บนล่างประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างรอก็จะมาปริ้นสติกเกอร์ อันนี้ให้ เอ ไอ ออกแบบนะคะ ความได้ที่แม่เป็นคนย่อยตีนย่อยมือจะมีอะไรกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กแบบนี้แหละค่ะ
ก็
แต่พี่เปาเขาก็ชอบ ก่อนที่ลูกจะได้กินต้องผ่านแม่ คิว ซี ก่อนนะคะ อันนี้ขนาดลดน้ำตาลแล้วนะคะ ก็ยังหวานอยู่ แต่พอมากินกับนมอร่อยเลยค่ะ อบขนมเสร็จแล้วก็รีบขึ้นนอนเลยค่ะ เพราะตอนเช้าต้องเผื่อเวลามาแพ็คขนมให้คุณชาย แต่ถึงแม้จะเผื่อเวลาตื่นเช้าแค่ไหน ขนาดย้ายอยู่บ้านใกล้ๆ ปั่นจักรยาน ห้า นาทีถึง คุณชายเปาของเราก็ช้าตลอดโรงเรียนบอกให้มาก่อน
ค่ะ
แปดโมง แปดโมงเป๊ะถึงหน้าโรงเรียน มันลูกแม่จริงๆ เอาวิ่งลูกวิ่ง นึกสภาพตอนตัวเองไปโรงเรียนเลย อย่างนี้เป๊ะ